ผมถาวรนะครับ ครับ พาดูต้นทุเรียน ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ ครับ เป็นทุเรียนต้นเล็กนะครับหลังจากตัดผลผลิตออกไปแล้วก็แต่งแขนงใหญ่ทีนี้ก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ดูขนาดต้นดูภาพยอดดูภาพใบนะครับหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปได้14ลูกนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการทำยอดสวัสดีครับ ผมถาวรนะครับ วันนี้จะมาถ่าย ทุเรียนต้น3ปีทำดอก4ปีได้ผลผลิตตอนนี้ อายุเขาเข้ามา4ปี เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ2568ครับ ต้นนี้มันได้ลูกทั้งหมด14ลูกนะครับ ถ้าดูในคลิป TikTok ผม แล้วก็ใน YouTube ผมก็ทำไว้รีวิวไว้ลงไว้ให้ลูกค้าดูอยู่นะครับ เดินดูรอบนอก ครับ หลังจากที่เรา เก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บ เราก็แต่งกิ่งใหญ่นะครับผมใช้คำว่าแต่งกิ่งใหญ่ออกก่อน ครับ กิ่งแขนงท้องกิ่งเล็กๆนี่ยังไม่แต่งนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู ครับ เข้ามาใกล้ๆกิ่งใหญ่ๆเนี่ยอันนี้เรียกว่ากิ่งใหญ่ๆนะครับกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่ ผมแต่งออกบ้างเล็กน้อยนะครับข้างบนผมเก็บไว้ ครับ ทีนี้ ตรงนี้ นี่ เขาเรียกว่ากิ่งแขนงท้องกิ่ง ยังไม่แต่งนะครับปล่อยให้มันออกมาเต็มที่เลยปล่อยให้มันออกมาจนแก่ตัน แล้วหลังจากนั้นทุกๆต้นนะครับทุกๆต้นที่เราแต่งไว้ทั้งหมดเนี่ย ตันพร้อมกันทีนี้เราก็แต่งพร้อมกันทีเดียวเลยครับ เพราะว่าแขนงชุดนี้จะเป็นแขนงท้องกิ่งที่สะสมธาตุอาหารแล้วก็ทำดอก ในลำดับต่อไปนะครับข้างบน ผมก็จะแต่งออกนิดหน่อยนะครับ เมื่อวานกับบ้านค่ำก็เลยได้ทำนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นการทวนให้ลูกค้าดูนะครับว่า ตอนนี้อายุเขา4ปีแล้วเก็บผลผลิตเสร็จแล้ว เราก็แต่งกิ่งแขนงใหญ่ออกนะครับ สูตรผมนะแต่งกิ่งแขนงใหญ่ออกกิ่งแขนงของกิ่งเล็กๆนี่คือไว้ให้เขาแก่ตันก่อน แล้วเราค่อยแต่งออกนะครับ ครับก็จะเห็นหลายๆต้นครับ <coughs> ก็จะทำสูตรนี้ทุกๆปีนะครับผม ทีนี้เราขยับเข้ามาดูใบนะครับนี่ ยอดใบเขา ใบแก่ตันเนาะแล้วทีก็จะมี แตกใบอ่อนตอนนี้อยู่ในระยะพนมมืออยู่นะครับผมเรียกพนมมือนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ชุดดึงยอดนะครับชุดดึงยอดชุดเร่งทำใบชุดฟื้นต้น นะครับ บางคนก็เรียกล้างต้นนะครับแต่ชุดยาพวกนี้ก็มีอยู่ประมาณ5ตัวนะครับ ครับ เข้าไปถึงร้านเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู ทีนี้เราต้องเร่งใบนี้ออกมาให้ได้นะครับใบชุดนี้เป็นใบที่สำคัญมากนะครับอย่างเงี้ย ครับใบเก่า แล้วก็เร่งดึงใบดึงยอดออกมาให้ได้นะครับนี่อย่างเงี้ย ครับพอเราทำชุดนี้ออกมาได้ปุ๊บใบชุดนี้เนี่ย เราก็จะทำอีกใบหนึ่งครับพอใบหนึ่งมาปุ๊บเราก็จะทำดอกต่อไป เดี๋ยวจะอธิบายในลำดับต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ พอผมกลับมาถึงร้านนะครับผมก็มาจัดชุดยาให้ดูนะครับ ถ้าเป็นสูตรของผมนะในการฟื้นต้นเร่งต้นแล้วก็เร่งทำใบเร่งดึงยอด ก็ตัวแรกก็จะเป็นแนะนำเป็นแอมมานะครับ ตัว2ก็คือเป็นรวมกรีนแล้วก็อีทเฟอร์30แล้วก็จิปเอ็นทีนะครับ ใช้สูตรนี้ในการดึงฟื้นต้นให้เร็วที่สุดนะครับ ทีนี้มาในกลุ่มของโรครานะครับ ผมจะแยกออกเป็นสองแบบ2แปลงนะครับสองลักษณะก็คือว่า ถ้าแปลงไหนที่มีพวกโรครารากเน่าโคนเน่าผมจะแนะนำเป็นจีโมคาบเอาเข้าทันทีนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือแปลงไหนที่มีใบไม่ค่อยดีใบไม่ค่อยสวยนะครับผมจะแนะนำเป็นเจ็ตไลน์นะครับยา2ตัวนี้ถือว่าเก่งทั้งคู่เลย ทีนี้มาดูตัวยาแมลงที่ผมใช้แล้วก็แนะนำลูกค้าโดยตลอดนะครับก็คือตัวแรกก็จะเป็น ZA Max พอดีครับ เวลาทุเรียนมันแตกใบอ่อนมาใน ตัวสำคัญที่สุดที่จะเข้าตัวแรกก็คือเพี้ยจักจั่นแล้วก็ตามด้วยเพี้ยไฟ นะครับ ทีนี้เราก็ใช้2ตัวบวกก็จะเป็น ZB ติน หรือไดอะซินอนครับตัวใดตัวหนึ่งบวกได้นะครับ เพราะ2ตัวนี้ก็จะได้เก่งพวกหนอนนะครับเก่งหนอน แล้วก็พวกหนอนแมลงต่างๆที่อาจจะมาไข่วางไว้ที่โคนต้นเปลือกต้นหรือยอดหรือใบอ่อนที่จะออกมาหนอนก็จะกินได้เพราะฉะนั้นเราก็พ่นยาหนอนเข้าไปด้วยนะครับตัวสุดท้ายก็คือตัวเฮดการ์ด ตัวนี้ปรับสภาพน้ำลดคราบต่างๆนะครับ ทำให้ เนื้อยาแทรกซึมเข้าลำต้นได้ดีครับ ก็เป็นการแนะนำตัวยานะครับ
มาดูตัวยาที่เราใช้ฉีดราดโคนต้นนะครับ <coughs> คำว่าราดโคนต้นหรือฉีดราดบริเวณโคนต้นนะครับ แล้วก็เร่งรากนะครับ ตัวนี้เป็นการฉีดราดโคนครับ ตัวที่ผมใช้ก็คือโพลีอาพอสบวกไฮมิกนะครับ ของ ZU นะครับ ตัวนี้คู่นี้ใช้แล้ว ฆ่าเชื้อโรคได้ฆ่าเชื้อโรคบริเวณโคนต้นได้ดี แล้วก็เร่งรากได้ดีนะครับ ทีนี้มาดูทางดินนะครับ ทางดินว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว เราจะทำอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกที่ผมใช้ก็เป็นโดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์ ของ YVP นะครับ เขาจะมีปริมาณธาตุรับรองก็คือแมกแคลเซียมนะครับ 30% แล้วก็แมกนีเซียม 20% นะครับ มันจะจดทะเบียนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราใช้ มาทุกๆปี ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ปรับสภาพดินเป็นในตัวนะครับตัวแรกที่ผมใช้ก็จะเป็นดูโปรคอปนะครับ ก็จะมี 2005 แล้วก็จะมี 14 cc นะครับที่เราใช้ อีกตัวหนึ่ง ที่เป็นอินทรีย์เคมีที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็น 933 ของตาเขาแก้วนะครับ หว่านผสมกับปุ๋ยเคมี เดี๋ยวจะแนะนำปุ๋ยเคมีตัวที่ใช้ในการเร่งต้นนะครับ ปุ๋ยเคมี ที่เราใช้ในการเร่งต้นนะครับ ของผมจะเป็นมาบินนะครับ 3000 บวก S cat นะครับ ครับ ตัวนี้ดึงยอดไวมากเลย ครับ จากการบรรยายเราจะเห็น คำแนะนำเรื่องการแต่งแขนงนะครับ แล้วก็ทำไมต้องแต่งแขนงใหญ่ก่อนทำไมต้องเก็บแขนงของกิ่งไว้นะครับ ก็เหตุผล ก็จะพอเข้าใจนะครับ แล้วทีนี้ก็แนะนำเรื่องยาเรื่องปุ๋ย ยาทางใบ สารราดโคน และปุ๋ยทางดินนะครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยปรึกษาผมนะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับผม สวัสดีครับ